สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาติดตาม SPORTSZONE นะครับโซนดีๆของคนรักกีฬานะครับกับผมภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์นะครับและทีมงาน THAINEWSASIA นะครับผ่านทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปฟ้าของ THAINEWSASIA ก็ตามนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามสดก็ดีนะครับหรือชมย้อนหลังก็ดีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆด้วยวงกีฬาครับหลังจากพักหยุดกันไปยาวในช่วงหยุดยาวเทศกาลวันแม่แห่งชาตินะครับ สี่ห้า วันไม่ได้พบกันนะครับวันนี้กลับมาก็มีเรื่องราวดีๆในแวดวงกีฬามาฝากกันเช่นเคยครับไปเริ่มกันที่ผลงานของชบาแก้วนะครับก็พ่ายให้กับเวียดนามไปศูนย์ต่อหนึ่งครับผ่านเข้ารอบชิงแชมป์อาเซียนในฐานะรองแชมป์กลุ่ม เอ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบแปด ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่สนามลัสไซสเตเดียมนะครับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนนะครับรุ่นอายุ รุ่นใหญ่เนี่ยแหละครับขออภัยกลุ่ม เอ นัดที่สามครับทีมชาติไทยอันดับ ห้าสิบสาม ของโลกนะครับ ลงสนามพบกับเวียดนามอันดับ สามสิบเจ็ด ของโลกทั้งสองทีมต่างมีหกคะแนนเต็มจากสองเกมแรกนะครับ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปแน่นอนแล้วโดยไทยมีประตูได้เสียดีกว่าหนึ่งลูกเกมนี้ฟูโตชิอิเคดะยังยึดตัวหลักชุดเดิมนำโดยแมดดิสันเจดแคสทีนพร้อมด้วยกาญจนาทัศน์พุ่มศรีและชัดวันลอดทองกัปตันทีมเริ่มเกมมาแค่สี่ทีครับไทยได้ลุ้นก่อนจากจังหวะลุยของลินยาพัฒน์มุนดงที่ได้หลุดกอดด้วยซ้ายนะครับ ขอด้วยซ้ายบอลหล่นไปบนคานนาทีสี่เวียดนามมาได้ลุ้นจากบอลของเหงียนทิบิสถุยได้ยิงด้วยขวาครับแต่ยิงไปตรงตัวปริสาหอมยามเย็น นาทียี่สิบห้าพิชยธิดามโนวังครับได้ทำชิ่งกับลินยาพัฒน์มูลดงก่อนปั่นด้วยขวาไปติดเซฟของผู้รักษาประตูเวียดนาม หลังจากนั้นเวียดนามพยายามตั้งเกมบุกครับนาทีสามสิบหกครับฮูฮุยหลุดมาทางขวาก่อนครอสเข้ากลางให้กับเจินติทูเต๋าแปรเข้าไปให้เวียดนามขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังนาทีสิบห้าครับไทยส่งภัทรนันท์อุปชัยและวิรัญญาแก่นกสิกรรมลงมาเล่นแทนจนิสตาจิตนันทุยาและกาญจนาทัศน์พุ่มศรีนาทีเจ็ดสิบสามไทยเปลี่ยนตัวอีกครั้งด้วยการส่งพลอยชมพูสมนึกลงไปเล่นแทนพิชยาธิดามโนวัง นาทีแปดสิบสามจากลูกคอสด้านข้างและเป็นภัทรนันท์อุปชัยที่ได้โขกแต่หลุดกรอบออกไปครับ นาทีแปดสิบหกไทยเปลี่ยนตัวครั้งสุดท้ายส่งทวันรัตน์พรหมทองมีลงไปแทนแมดิสันเจดแคสทีนเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้เวียดนามมีเก้าคะแนนแซงเป็นแชมป์กลุ่มส่วนไทยเป็นรองแชมป์กลุ่ม เอ ด้วยการมีหกคะแนนจากสามนัดโปรแกรมนัดต่อไปครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศพบกับแชมป์จากกลุ่ม บี ที่ลัสไซสเตเดียมเวลา สิบหก สิงหาคม สองพัน สิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางททบห้า เอช ดี เอ เอส พี บี จี Sport True Vision Now เพจ เอฟ เอ Thailand Thai Women Football และ YouTube ช้างศึกนะครับ ซึ่งหลังเกมครับทางด้านของฟุโตชิอิเคดะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันครับบอกว่าเกมดังกล่าวซึ่งทีมไทยแพ้เวียดนาม ศูนย์หนึ่ง ทำให้ไทยจบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่มด้วยการมี หก คะแนน ยอมรับว่าเวียดนามตอนนี้คือทีมระดับท็อปแล้วก็เก็บ หก คะแนนมาก่อนใน สอง เกมแรก แน่นอนว่านี่คือเกมที่ยากสำหรับเรา แต่นักเตะก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วในเกมนี้อิเคดะกล่าวนะครับในทุกเกมที่เราลงสนามผมพยายามที่จะเลือกนักเตะที่ดีที่สุดและพร้อมที่สุดลงสนามเสมอ รวมทั้งตัวสำรองที่ได้โอกาสลงไปเราก็พยายามหาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงสนาม การที่เล่นกับเวียดนามท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาชมมากมาย เราเองก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเสมอ แน่นอนว่าเกมรอบรองชนะเลิศที่เป็นเกมนัดต่อไปเราพยายามทำให้ดีที่สุด และคว้าชัยชนะให้ได้ เกมนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับดาวรุ่งหลายคน เราจะพยายามพัฒนาฝีมือฝีเท้าของทีมต่อไปให้มากที่สุดครับ นักเตะทุกคนก็จะพยายามให้ดีที่สุด เราก็ส่วนใน รอบต่อไปอยากเจอใครในรอบรองนั้นเท่าที่ทราบตอนนี้ก็มี สาม ทีมที่ยังมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่ม ตอนนี้เรายังคงต้องไปศึกษาดูเกมที่ของพวกเขาเพื่อเตรียมตัวพร้อมให้สุดนะครับ ซึ่งโปรแกรมอย่างที่เรียนไปนะครับนัดต่อไปก็จะเจอกับ หนึ่ง ทีมใน สาม ที่ฟุโตชิเคดะยังคาดหมายอยู่นะครับว่าจะเป็นใครในวันที่ สิบหก สิงหาคมเวลา สิบหก นาฬิกานะครับก็รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปครับจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับมาต่อกันที่ชบาแก้ว ยู สิบหก นะครับก็อุ่นเครื่องทดสอบทีมกับ ยู เอ อี ชุด ยู สิบหก เช่นกันนะครับเตรียมความพร้อมก่อนชิงแชมป์อาเซียน วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบแปด ครับเวลา สิบหก นาฬิกาที่สนามฟุตบอลวินมิลจังหวัดสมุทรปราการครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชุดเตรียมทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีที่ประเทศอินโดนีเซียลงทำการอุ่นเครื่องพบกับทีมฟุตบอลหญิงของ ยู เอ อี นะครับหรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ชุด ยู สิบหก นะครับสำหรับการแข่งขันเกมนี้เป็นการทดสอบทีมโดยการแข่งขันสองครึ่งครึ่งละ สี่สิบห้า และ ห้าสิบ นาทีพร้อมกันนี้ยังมีการยิงจุดโทษในช่วงหลังจบการแข่งขันโดยไม่มีการเปิดเผยผลสกอร์นะครับหลังจากนี้ชบาแก้ว ยู สิบหก จะพักหนึ่งวันและทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีต่อไปจนถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด และจะทำการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบสาม คนก่อนเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียต่อไปสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชบาแก้ว ยู สิบหก อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับสิงคโปร์และออสเตรเลียครับโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ครับ นัดแรก ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจะพบกับออสเตรเลียครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับศรีเวดารีสเตเดียมแมตช์ที่สองจะพบกับสิงคโปร์นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ศรีเวดารีสเตเดียมเช่นกันนะครับ จากฟุตบอลครับเรามาต่อกันที่ยิมแอโรบิกนะครับก็ดึงอิตาลีมาเสริมแกร่งในซีเกมครับเน้นเก่งบวกดีครับไม่มีการใช้เด็กเส้น ผู้สอนยิมนาสติกแอโรบิกจาก สิบ ประเทศเข้าร่วมอบรมที่เมืองไทยก่อนล่าเหรียญทองซีเกมปลายปีนี้ครับโดยครูไก่นะครับย้ำนักกีฬาส่วนใหญ่เป็นชุดเดิมผสมกับดาวรุ่งที่ผลงานดีในระดับนานาชาติจะขอพิจารณาจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับว่าจะใช้ใครนะครับยืนยันว่าทีมชาติต้องได้มาด้วยความสามารถล้วนๆไม่มีเด็กเส้นอย่างเด็ดขาด สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยจัดโครงการอบรมผู้สอนกีฬายิมนาสติกแอโรบิกขั้นพื้นฐานระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันสิบแปด ที่ศูนย์ฝึกกีฬายิมนาสติกแห่งชาติในซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบ แปดสิบเอ็ด นะครับวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเผยแพร่ยิมนาสติกแอโรบิกสากลตามนโยบายของสหพันธ์ยิมนาสติกนานาชาติหรือ เอฟ ไอ จี โดยผู้ฝึกสอนจาก สิบ ประเทศประกอบด้วยเมียนมา สี่ คน ฟิลิปปินส์ สาม คน เยเมน สอง คน สปป.ลาว สาม คน เวียดนาม สาม คน ฮ่องกง สาม คน คีร์กิสถาน สาม คน ศรีลังกา สาม คน มาเลเซีย สอง คน และผู้ฝึกสอนของไทย ห้า คนนะครับ เดินทางเข้าร่วมอบรม โดยมีมิสเตอร์แอนโตนิโอ บาโรนี วิทยากรชาวอิตาลีจากสหพันธ์ยิมนาสติกนานาชาติ มาเป็นผู้ถ่ายทอดตลอดทั้ง ห้า วัน นาวาตรีสรายุทธพัฒนศักดิ์ครับนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยและรองประธานสหพันธ์กีฬายิมนาสติกแห่งเอเชียเปิดเผยว่าสมาคมดำเนินการเปิดอบรมตลอดทั้งปีทั้งผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินยิมนาสติกลีลายิมนาสติกศิลป์และยิมนาสติกแอโรบิกตามนโยบายของ เอฟ ไอ จี ครับโดยทุกชาติต่างก็ร้องขอและเจาะจงให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการเปิดอบรมอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าเป็นเครดิตที่ดีและสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยได้รับความไว้วางใจจากทุกๆชาติ ขณะที่ครูไก่นะครับดรกุสุมานประเสริฐศรีอุปนายกสมาคมและผู้จัดการทีมชาติไทยกล่าวว่าเป็นความโชคดีของผู้ที่เข้ารับการอบรมทั้งผู้ฝึกสอนและนักกีฬาแอโรบิกหลังจากนี้สามารถนำความรู้ไปพัฒนาตัวเองเพื่อต่อยอดสู่ระดับที่สูงกว่าได้อย่างสบายโดยสมาคมกีฬายิมนาสติกได้ส่งผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนแปดคนประกอบด้วยนายไพรัตน์ทศคำชัยนางสาวอาริยารุ่งเรืองนางสาวธมนวันยะมโนนางสาวภัตราพรบุตรสาธรนายวุฒิพงษ์จรัสวุฒิเดชนายนนทวัฒน์เพชรนอกนายภูผาชาติเชื้อและนางสาวทิติชยาปิ่นฟั่นนะครับซึ่งบุคลากรชุดนี้จะเป็นกำลังสำคัญของชาติไทยต่อไปในอนาคตส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับการเตรียมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครูไก่กล่าวว่าตอนนี้ได้นักกีฬาครบทุกประเภทแล้วส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่สร้างผลงานดีอย่างต่อเนื่องนำโดยที่คำพรสุรินทะศศิวิมลเมืองพวนโซเฟียริกแคร์ พิยดาพีระมัทุกรชวิสาอินทกุลชนกพลเจียมสุขใจและดาวรุ่งที่มีผลงานดีระดับนานาชาติอีกหลายคนเพียงแต่ขอดูให้แน่ใจอีกครั้งหากมีใครบาดเจ็บก็จำเป็นต้องตัดออกไปยืนยันจะเลือกนักกีฬาที่ดีมีผลงานมีความสามารถและสมบูรณ์ที่สุดไม่มีการเลือกเพราะความถูกใจเน้นความถูกต้องเป็นหลักครับก่อนจะส่งรายชื่อให้คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ มาต่อกันที่ความไหวของสมาคมกีฬาจักรยานนะครับโดยสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ ยู ซี ไอ และคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี นะครับเห็นความตั้งใจจริงในการทำงานของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยรวมทั้งมีผลงานดีต่อเนื่องนะครับจึงให้การสนับสนุนโครงการ Development of National Sport System ครับหรือ ดี เอ็น เอส เอส เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านบุคลากรและพัฒนานักกีฬาจักรยานของประเทศไทยอย่างยั่งยืนครับเพื่อเปิดโอกาสให้นักปั่นไทยไปฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกกีฬาจักรยานโลก เพื่อเป้าหมายในการคว้าโควต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด เลยนะครับที่นครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาขณะเดียวกันครับ ยู ซี ไอ ชี้ประเทศไทยมีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาขึ้นเป็นศูนย์ฝึกจักรยานภูมิภาคแต่ยังขาดเวโรโดมในร่มขนาด สองร้อยห้าสิบ เมตรซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนานักกีฬาประเภทลู่เป็นอย่างยิ่ง เสมึกครับพลเอกเดชาเหมกระศรีครับรองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียหรือ เอ ซี ซี ประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนหรือ เอ ซี เอฟ และนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าจากการที่สมาคมกีฬาจักรยานได้ประชุมออนไลน์ผ่านระบบซูมภายใต้โครงการ Development of National Sport System หรือ ดี เอ็น เอส เอส ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี กับสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ ยู ซี ไอ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านบุคลากรและพัฒนาจักรยานของประเทศไทยอย่างยั่งยืนโดยมีนายบาชิลโมเลรอนและนายชองชักอองรีผู้ประสานงานด้านการศึกษาและทุนของ ยู ซี ไอ เข้าร่วมการประชุมพลเอกเดชากล่าวว่าสาระสำคัญของการหารือคือการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการพัฒนานักกีฬาจักรยานในภูมิภาคเอเชียทางด้านตัวแทน ยู ซี ไอ ให้ความเห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาขึ้นไปเป็นศูนย์ฝึกจักรยานภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นศูนย์กลางในการเดินทางในภูมิภาคเอเชียไปจนถึงความพร้อมด้านบุคลากรเทคโนโลยีและเครื่องมือด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ยังขาดอยู่คือเวโรโดมที่มีความยาว สองร้อยห้าสิบ เมตรซึ่งศูนย์ฝึกจักรยานภูมิภาคจำเป็นต้องมีสำหรับนักปั่นในประเภทลู่ในการฝึกซ้อมนอกจากเนื่องจากในปัจจุบันครับการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ในการระดับนานาชาติและระดับโลกไปจนถึงโอลิมปิกเกมก็จะใช้สนามเวโรโดมในร่ม สองร้อยห้าสิบ เมตรเป็นสนามแข่งขันในขณะที่เมืองไทยของเราปัจจุบันเวโรโดมทั้งสี่แห่งที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่หัวหมากเชียงใหม่สุพรรณบุรีและนครราชสีมาล้วนแต่เป็นเวโรโดมร่มกลางแจ้งความยาว สามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม เมตรต่อรอบซึ่งไม่สามารถรองรับการแข่งขันระดับโลกได้โดยเฉพาะรายการสำคัญที่มีผลต่อการเก็บคะแนนสะสมคัดเลือกโควต้าโอลิมปิกเกมไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์เอเชีย ยู ซี ไอ Track Nation Cup หรือ ยู ซี ไอ Track World Championship หรือจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์โลกพลเอกเดชากล่าวพลเอกเดชากล่าวอีกว่าส่วนโครงการร่วมมือ ดี เอ็น เอส เอส ล่าสุดมีความคืบหน้าและพร้อมเดินหน้าโครงการดังกล่าวทันทีโดยประเดิมด้วยการพิจารณาทุนนักกีฬาจักรยานดาวรุ่งของไทยในการเก็บตัวฝึกซ้อมระยะยาวเป็นเวลา สาม ปีเต็มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อมุ่งเป้าไปที่การคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งนักปั่นไทยจะมีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมและตระเวนแข่งขันระยะยาวที่ศูนย์ฝึกจักรยานโลกหรือ World Cycling Center ดับเบิลยู ซี ซี ณ สำนักงานใหญ่ของ ยู ซี ไอ ที่เมืองเอเกิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมีความพร้อมทั้งเรื่องสถานที่ฝึกซ้อมเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การกีฬาไปจนถึงโอกาสในการแข่งขันเก็บคะแนนเพื่อคัดเลือกโอลิมปิกเกมในส่วนของนักกีฬาสมาคมกีฬาจักรยานพิจารณาส่งชื่อนักกีฬาที่มีผลงานดีไปให้กับ ยู ซี ไอ พิจารณาได้แก่จาตรีนรเศรษฐาดาบุญมานะครับนักปั่นประเภทลู่ระยะสั้นดีกรีรองแชมป์โลกเจ้าของเหรียญเงินรายการสปรินต์ในการแข่งขันจักรยานประเภทลู่เยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศจีนและชิงแชมป์เอเชียเจ้าของเหรียญทองคิรินรุ่นเยาวชนการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอินเดียรวมถึงนางสาวหทัยเพชรใจสว่างนักกีฬาดาวรุ่งประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ ส่วนนักกีฬาประเภทถนนทางสตาฟโค้ชทีมชาติไทยจะพิจารณานักกีฬาที่มีผลงานโดดเด่นในช่วงระยะเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วส่งชื่อให้ ยู ซี ไอ พิจารณาต่อไปคาดว่ากระบวนการพิจารณาจะสิ้นสุดและเริ่มดันการปฏิบัติการได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พลเอกเดชากล่าวเสมึกกล่าวว่าในขณะเดียวกันโครงการดังกล่าวยังจะเข้ามาพัฒนาจักรยานเสือภูเขาของไทยอย่างเป็นระบบเริ่มต้นด้วยการฝึกอบรมและเก็บตัวทีมชาติสำหรับจักรยานเสือภูเขา เอ็ม ที บี โดยจัดการฝึกอบรมสำหรับผู้สอนจักรยานเสือภูเขาในปี สองพันยี่สิบหก หลังจากนั้นจะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมของทีมชาติเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถาน การเก็บตัวนี้จะรวมถึงนักกีฬาประเภทครอสคันทรีและดาวฮิลทั้งในรุ่นเยาวชนและรุ่นทั่วไปเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาในระยะยาวให้สามารถประสบความสำเร็จได้ในการแข่งขันระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติระดับโลกระดับโอลิมปิกซึ่งนักปั่นและผู้สอนที่เข้าโครงการจะมีโครงการมีโอกาสได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ได้รับทุนไปฝึกซ้อมระยะยาวกับ ดับเบิลยู ซี ซี ต่อไปพลเอกเดชากล่าวเปิดเผยอีกว่าในส่วนการพัฒนาผู้ตัดสินทาง ยู ซี ไอ วิเคราะห์ว่าปัจจุบันผู้ตัดสินนานาชาติในประเภทลู่และถนนมีจำนวนจำกัดไม่เฉพาะประเทศไทยแต่เป็นปัญหาของภูมิภาคเอเชียทั้งหมดจึงเป็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่โครงการ Development of Nation Sport System จะต้องดำเนินการโดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมของบุคลากรผู้ตัดสินแห่งชาติในภูมิภาคเอเชียให้ยกระดับสู่การเป็นผู้ตัดสินแห่งชาติขั้นสูงเพื่อที่จะขึ้นไปเป็นผู้ตัดสินนานาชาติ International Committee ต่อไปในอนาคต นายกสองล้อกล่าวต่อไปอีกว่าสำหรับแนวทางในการพัฒนาผู้ตัดสินดังกล่าวสมาคมกีฬาจักรยานร่วมโครงการ ดี เอ็น เอส เอส จะประเดิมความร่วมมือในการพัฒนาร่วมกับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยด้วยการเปิดโครงการจัดอบรมพัฒนาผู้ตัดสินกีฬาจักรยานประเภทอาชีพถนนระดับนานาชาติหลักสูตร Elite Nation Commissaire Course of for Road นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีระหว่างที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายนนี้ซึ่งจะมีผู้ตัดสินของหลายชาติในภูมิภาคเอเชียเข้ารับการอบรมซึ่งไทยเราจะจัดผู้ตัดสินไทยรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพเข้าอบรมจำนวน สิบสอง คนและผู้ตัดสินนานาชาติต่างเข้าอบรมจำนวน แปด คนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คนครับ สิ่งสำคัญการที่ ยู ซี ไอ ให้การสนับสนุนโครงการ Development of National Sport System แก่สมาคมกีฬาจักรยานก็เพราะ ยู ซี ไอ ได้พิจารณาเห็นความตั้งใจในการทำงานและผลงานของสมาคมที่ทำมาโดยตลอดรวมทั้งผลงานของนักกีฬาที่มีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งการได้โควต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสถึง สี่ ที่นั่งได้แก่สิบโทโกเมศประสุขประเสริฐประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing จายอังสุธาวิสาวิสุทธ์นะครับสาวิทนะครับในประเภทลู่รายการคีรินสิบโทธนาคารชัยสมบัติในประเภทถนน road race บุคคลชายและสิบเอกหญิงเพชรดารินสมราชในประเภทถนน road race บุคคลหญิงและ time trial บุคคลหญิงรวมถึงผลงานในการแข่งขันระดับนานาชาติอื่นๆที่นักปั่นไทยไปสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องครับพลเอกเดชากล่าวในตอนท้ายครับ มาที่ผลงานของฟลอร์บอลไทยนะครับจบที่อันดับเจ็ดของโลกนะครับในศึกเวิลด์เกมโดยการชนะแคนาดาไป เจ็ดสี่ เป้าหมายในซีเกมนั้นต้องคว้าทองเท่านั้น การแข่งขันฟลอร์บอลนะครับในศึกเวิลด์เกมครั้งที่ สิบสอง ที่ศูนย์กีฬาซินตูเซียงเฉินเมืองเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันชิงชัยอันดับ เจ็ดถึงแปด ของโลกเป็นการพบกันระหว่างทีมฟลอร์บอลสาวทีมชาติไทยกับทีมชาติแคนาดานะครับพลเรือโทสิงห์ขอนธีรศิลป์ครับผู้จัดการทีมฟลอร์บอลสาวทีมชาติไทยได้รายงานการแข่งขันฟลอร์บอลของคู่ไทยกับแคนาดาครับโดยพีเรียดแรกทีมไทยเล่นได้ตามแผนของโค้ชครับถึงแม้รูปร่างจะเล็กกว่าแคนาดาแต่สาวไทยวิ่งสู้ฟัดและทำสกอร์ขึ้นนำสองต่อหนึ่งหลังจบพีเรียดแรกเข้าสู่พีเรียดที่สองครับทั้งสองทีมต่างเล่นกันรัดกุมคุมเกมรุกของตัวเองได้ดีจังหวะเข้าทำก็สามารถทำประตูกันได้จนหมด เวลาที่ทีมไทยยังคงนำแคนาดาเพียง สี่ต่อสาม เท่านั้นมาถึงพีเรียดสุดท้ายโค้ชเคนเนตโกบุกฮอนบุนฮอกครับเล่นเกมรุกให้เร็วขึ้นทีมสาวไทยเข้าโหมดโหดนะครับยิงตัดลูกจากแดนกลางไว้ได้หมดจนทำให้แคนาดาเสียศูนย์ครับทีมไทยยิงปิดสกอร์เอาชนะแคนาดาไปขาดลอย เจ็ดต่อสี่ ประตูส่งผลให้ทีมฟลอร์บอลสาวไทยจบอันดับเจ็ดของโลกหนีทีมบ๊วยได้สำเร็จครับจบเกมการแข่งขันครับพลเรือโทสิงห์ขอนธีรศิลป์ผู้จัดการทีมกล่าวว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาฮอกกี้แห่งประเทศไทยและรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลแห่งประเทศไทยที่ได้เดินทางเข้าไปร่วมเชียร์ให้กำลังใจทีมนักกีฬารวมถึงสตาฟโค้ชจนทำให้มีกำลังใจและสามารถเล่นต่อกรกับทีมแคนาดาที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่าไทยจนเอาชนะด้วยสกอร์ เจ็ดต่อสี่ และคว้าอันดับเจ็ดของโลกมาครองได้ซึ่งรายการนี้เราเล่น ได้เห็นฟอร์มการเล่นของสิงคโปร์คู่แข่งขันของทีมไทยก่อนที่จะเจอกันในซีเกมบ้านของเราเชื่อว่าในซีเกมน่าจะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศโดยทางสมาคมก็ตั้งเป้าคว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมให้ได้ครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องของกำปั้นไทยกันบ้างนะครับในการแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์ ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบสอง ชิงแชมป์เอเชียนะครับก็จริงๆแข่งจบไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับแต่เนื่องจากเราติดช่วงหยุดยาวก็เลยไม่ได้นำข่าวนี้มานำเสนอครับวันนี้ขอโอกาสนำเสนอให้ด้วยนะครับกับผลงานของณัฐนิชาครับคว้าเหรียญทอง ยู ยี่สิบสอง ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จครับ น้องโฟกัสนะครับณัฐนิชาจงโป่งกลางครับกำปั้นสาวลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์ครับออกหมัดได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีสร้างความมั่นใจก่อนลุ้นเหรียญทองซีเกมครับในศึกมวยสากลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทย นักชกไทยชกลุ้นสองทองครับรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมหญิงโฟกัสณัฐนิชาจงโปร่งกลางลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์ที่ถูกวางตัวชกซีเกมปลายปีนี้พบกับอุซุกจามอนนะครับยูนูโซวาจากอุซเบกิสถานตลอดสามยกเป็นณัฐนิชาที่ออกหมัดซ้ายตรงหลัง เข้าที่ใบหน้าของยูนูโซวาจนแดงไปหมดครับครบยกเอาชนะคะแนนไปแบบสบาย ห้าต่อศูนย์ เสียงคว้าเหรียญทองเป็นรายการที่สามจากสี่รายการที่เข้าแข่งขันนะครับโฟกัสเผยว่าวันนี้ชกง่ายคู่ชกช้ากว่าเยอะส่วนหนึ่งก็มาจากความมั่นใจและพัฒนาการชกมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมครับมาร์คทิติวัฒน์โค้งอุไรพบกับโซไดไคโตะโคโตะนะครับจากญี่ปุ่นยกแรกทิติวัฒน์อาศัยความเร็วชิงออกหมัดได้ดีกว่าจบยกนี้คะแนนนำสี่ต่อหนึ่งเสียงยกสองทิติวัฒน์เต้นหนีเยอะเกินไปครับพลาดโดนต่อยหลายหมัดจบยกนี้คะแนนเป็นรองต้องตัดสินในยกสุดท้ายและเป็นนักชกญี่ปุ่นที่ชกคุมเกมได้ดีทำให้ทิติวัฒน์แพ้คะแนนไปศูนย์ต่อห้าเสียงได้เหรียญเงินเท่านั้นนะครับสำหรับณัฐนิชาและทิติวัฒน์มีชื่อลงแข่งขันซีเกมปลายปีนี้ด้วยซึ่งหลังจากการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศจบลงไปนะครับทางด้านของสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยก็จัดให้มีพิธีปิดการแข่งขันนะครับมอบเหรียญมอบเกียรติบัตรต่างๆให้กับบรรดานักชกและทีมจากชาติต่างๆที่ส่งทีมเข้าร่วมในการแข่งขัน ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบสอง ชิงแชมป์เอเชียนะครับพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมนะครับ ความร่วมมือจากทุกชาติสมาชิกนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างพร้อมเพรียงทีเดียวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมายังนักกีฬาเจ้าที่ตลอดจนผู้ชมทุกท่านนะครับที่ทำให้การแข่งขันในรายการนี้ประสบความสำเร็จครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากท่านนายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยครับ
ก็วันนี้นะครับเป็นวัน ท้ายของการชิงรอบชิงอายุไม่เกินยี่สิบสองเมื่อวานเป็นวันที่รอบชิงไม่เกินสิบเก้า ถามว่าเป็นยังไงนักมวยแข็งแกร่งจริงๆเป็นเครื่องพิสูจน์ว่านักมวยเอเชียเนี่ยเก่งจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุซเบกิสถานกับคาซัคนะเขาเก่งนะ ผมลองถามเขาดูแล้วเขาบอกเขามีนักมวยเนี่ยที่ต่อยแล้วก็แบบต่อยจริงจังเลยแสนกว่าคน นะครับเพราะนั้นเขามีตัวเลือกเยอะสำหรับผู้หญิงเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าจีนดีวันดีคืนนะครับนักมวยจีนเนี่ยได้เปรียบโดยเฉพาะรุ่นใหญ่นะครับนักมวยต่อยดีมาก สำหรับไทยแล้วผมก็คิดว่าเราก็มาได้ดีระดับหนึ่ง นะครับมันจะเห็นว่าในอาเซียนเนี่ยเราได้แค่ประเทศเดียวมั้ง นะครับแล้วก็ที่ได้เนี่ยได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับ ก็เราเห็นแล้วครับว่ามีพัฒนาการที่ดีด้วยการไปฝึกเมืองนอกแต่การจัดครั้งนี้เนี่ยครับเราประสบความสำเร็จเพราะว่าเรามี อาเซียน boxing เนี่ยครับผมมีคุณอาลีคุณบาซัมเนี่ยนะครับเป็นผู้จัดที่ดีนะฮะรู้จักคนเยอะเพราะนั้นเราก็ชวนนักมวยมาได้เยอะเพราะนั้นการจัดแข่งขันนี้จึงประสบความสำเร็จครับ
รายการต่อไปวางแผนจะการแข่งขันระดับชิงแชมป์เอเชียหรือว่าคัดเลือกยูทโอลิมปิกอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ก็เราก็ดูแหละครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ต้องเฉลี่ยกันไป ถ้าอันไหนเราคิดว่ามีความสำคัญเราก็ขอมาจัดที่นี่ครับครับ
เดี๋ยวจะมี ซี
You wanna say something?
After you, nothing.
โอเค
ท่านนายกครับ เดี๋ยวจะมีซีเกมที่มีแนวแนวทางกับจะเตรียมทีมยังไงบ้าง
ครับ ก็ ก็ซีเกมเราก็เตรียมไว้ดีอยู่แล้วนะครับ โดยการแข่งขันในซีเกมเนี่ยผมคิดว่าเราค่อนข้างจะเตรียมตัวได้ดีเพราะว่าเมื่อเทียบนักมวยนะครับ เราเราก็เห็นอยู่ครับว่าเราค่อนข้างดีครับ โอเคนะครับขอบคุณ ทุกท่าน
ครับทั้งหมดนั่นก็เป็น SPORTSZONE โซนดีๆของคนรักกีฬาที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับยังไงฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการชมผ่านทางแอปฟ้าหรือแอปแดงก็ตามนะครับแล้วกลับมาพบกับ SPORTSZONE โซนดีๆของคนรักกีฬากับผมภูมิพัฒน์ จตุพัฒน์และทีมงานได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ